สวัสดีจ้า มาพบกับน้องมาวินกับแม่แป้งอีกแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งความแซ่บของน้องมาวินกันเด้อ แม่ก็ว่าอยู่โลรีบลงจากรถไปเฮ็ดหยัง ย่างต่อยแตะต่อแตะรองเท้าก็บ่ใส่เบิ่งเบิ่งไปปีนรถแมคโครเขา อุ๊ตายแล้ว เบิ่ง ความดื้อของน้องมาวินเด้อจ้า โอ้บ่ดื้อบ่ดื้อลูกข่อยบ่ดื้อเด้อ อย่าหาว่าลูกข่อยดื้อเด้อ น้องมาวินออกจะเรียบร้อยซะขนาดนี้ เฮ้ย แม่ละถอนใจเฮือก เบิ่งเบิ่งท่าขึ้นรถเพิ่นแบบมั่นใจพู้นเดะ พู้นน่ะ จับเกียร์รถพู้น พู้น พู้นน่ะ พู้นน่ะ อันคนขับแมคโครก็ให้ท้ายหลานเดะ เล่นโลดลูกเล่นโลด ขึ้นเล่นโลดลูก ขึ้นขับโลด โยกเกียร์โลดว่าซั้น มาวินก็ได้ใจติบัดนี้โยกติบัดนี้โยกเกียร์พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ๊ย ลูกข้าน้อย แต่แม่นเรียบร้อยคักแน่อีหลีเด้อน้องมาวิน <laughs> พู้นน่ะจับเกียร์โยกโยก ติดตามน้องมาวินแหน่เด้อจ้า กดหัวใจให้น้องมาวินแหน่ มาเบิ่งความซนกัน